คลิก Create Project กำหนดชื่อ Camera Scan and Write เขียนเสร็จ กด Next ไม่กำหนดชื่อ คลิก Screen เครื่องหมายถูกช่อง Title with Sample คลิก User Interface เลือก Image และกดเลือก Label ลาก Label วางหน้าจอ คลิกที่ Layout เลือก General Horizontal Alignment คลิก User Interface เลือกบล็อก ลากไว้หน้าจอ บล็อก หนึ่ง บล็อก สอง และบล็อก สาม ในส่วน Lock Component คลิกที่ Media เลือก Camera คลิก Sensor เลือก Barcode Scanner คลิก Screen หนึ่ง เลือก Align Horizontal กำหนดเป็น Center กำหนด Weld ให้เป็น Flip Parent ทั้งสองด้าน คลิก Upload อัปโหลดไฟล์ คลิก Open รายชื่อไฟล์จะปรากฏใน Asset Manager ออก คลิก Label กำหนด Next เป็น Alignment ให้เป็น Center เปลี่ยนชื่อ Next ให้เป็นที่ต้องการ ในที่นี้ชื่อ ผลงานของพวกเรา กำหนดรายละเอียดของ Large Font Font ให้เป็น Background Color ให้เป็นสีแดง กำหนด Font Size ให้เป็น ยี่สิบ และกำหนด Width ให้เป็น Fit Parent และไปที่ Horizontal กำหนด Background Color เลือกสีที่ต้องการ และไปปรับขนาดของปุ่มบล็อกให้มีขนาดเท่ากับ แปดสิบ px ทั้งสองด้าน ทั้งบล็อก สอง และบล็อก สาม ด้วยเช่นกัน และไปที่ Image ในส่วนของ Picture ให้เลือกเป็นรูปภาพของคนหรือการ์ตูนที่ต้องการ และจากนั้นไปที่บล็อก กดที่ Image ในช่อง Prompt Per Type จากนั้นใส่รูปภาพที่เราเตรียมไว้ ไปที่ Next และลบชื่อออก ทำแบบนี้ทั้งบล็อก สอง และบล็อก สาม เสร็จแล้วคลิกที่บล็อก และคลิกที่บล็อก และเลือก When Box one Click วางที่ Viewer คลิกที่ Camera เลือก Call Camera Take Picture นำวางที่ Event When Box one Click และคลิกที่ Camera เลือก Event When Camera Enter Picture และคลิกที่ Image และหาคำว่า Set Image Picture to ถ้าหาไม่เจอสามารถเปลี่ยนในช่องได้ และวางใน When Camera Enter จากนั้นกดที่ Image ต่อจาก To เป็น Get Image มาต่อใน Set Image Picture to เลือก Return one เลือก Set Button Next to นำวางต่อจาก Set Image one Picture to คลิกเมาส์ข้างขวาเลือก Duplicate ตรง Get Image นำมาใส่ และไปที่ Box two เลือก When Box two Click นำมาวาง และเลือก Barcode Scanner วัน จากนั้นเลือก Call Barcode Scanner to Scan นำมาวางใน When Box Two Click ไปที่ Barcode Scanner วัน เลือก When Barcode Scanner วัน เลือก After Scan คลิก Label วัน เลือก Set Label วัน Next to และลากใส่ใน When Barcode Scan วัน After Scan เลือก Result วางท้าย To จะได้เป็น Get Result คลิก Box ทรี เลือก When Box Three Click จากนั้นไปที่ Camera เลือก Call Camera วัน Toggle Right ลากวางใส่ของ When Box Three Click เมื่อทำเสร็จแล้วจะปรากฏดังรูปที่เห็น